คู่รักเจออาถรรพ์7 ปีเลิกเงียบตามข่าวลือจริงไหม ฝ่ายชายเคลียร์แล้ว เราจะเห็นว่าช่วงนี้วงการบันเทิงมีข่าวเมาส์คู่รักเลิกเงียบอยู่บ่อยครั้ง ชาวเน็ตแห่ใบ้อักษรย่อทายว่าคู่ไหนจะเป็นคู่รักเลิกเงียบ ก็มีหลายคู่ค่ะที่ถูกโยง เนื่องจากความหวานน้อยลงบ้าง ไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่บ้าง และหนึ่งในคู่ที่ถูกโยง ก็คือคู่ของเคน-ภูภูมิ พงษ์ภาณุ และเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา ล่าสุดหนุ่มเคนได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นนี้แล้วค่ะ ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีแบบนี้ออกมา เพราะเป็นแบบนี้มาประมาณนึงแล้ว IG ผมก็ลงรูปตัวเองน้อยอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกัน ความรักยังดีเหมือนเดิม ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย แต่แค่เราไม่ได้ลงรูปเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็คบกันมา 7 ปีแล้ว ไม่กลัวเรื่องอาถรรพ์อะไรเลย